สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุดเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานบล็อกเครื่องตัวเก่านะครับรวมถึง แอล อี ดี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะเป็นแนวทาง guideline ได้นะครับผมในชุดนี้สองชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าสองชุดนี้มีข้อแตกต่างยังไงนะครับวิธีการไล่ข้อควรระวังตรงไหนบ้างแล้วก็มีอะไรที่จำเป็นหรือยังไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมเอาไว้ทีหลังค่อยซื้อก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในชุดนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมมีสาระความรู้อะไรบ้างนะครับชุดแบบนี้นะครับ จี พี เอส ผมการันตีให้เลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกเป็นเป็นเรื่องปกติประกอบเสร็จหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวก จี พี เอส อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติทีนี้ไล่เก็บอาการรถมันก็ จี พี เอส มันทะลุขึ้นไปอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่า มีข้อควรระวังเทคนิคแนวทางยังไงบ้างนะครับสองชุดนี้สามารถอัพไปได้ถึงอ่าหมกชักสามประกินชักสามได้สบายเลยนะสำหรับใส่หมกสำหรับเอาไว้ หมกเพื่อนอะว่าเฮ้ยเดิมๆข้อเดิมไม่ได้ทำอะไรเลยท่อนล่างเดิมแต่ว่าหมกชักสามมาเนี้ยใช้ในชุดเดียวได้เลยนะครับแต่ถ้าจะทำชักห้าเนี่ยก็ต้องลงมากินมีเนียมนะเพราะว่าชักห้าข้อมันมันยาวนะครับผมนะครับอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าปาวานพวกนี้ข้อมันสั้นอยู่แล้วนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ปาวานเนี่ยนะครับผม และรถของ Honda บล็อกเครื่องใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่ เอส สี่ เอส ห้า เอส หก เนี่ยนะครับยุนปัยันเครื่องบล็อกใหม่เนี่ยก้านสั้นหมดเลยนะครับแต่ข้อโตนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีข้อควรระวังเทคนิคแนวทางการไล่ยังไงบ้างอะไรที่จำเป็นก่อนหรือยังไว้ที่หลังได้ มามาลุยกันเลยโอเคนะครับผมอันนี้ก็ของน้องคนนี้เข้าไปอะไรวะ ชัยภูมิ ชัยภูมินะครับผมชัยภูมิอีกแล้วนะครับผมอ่ะ แน่นอนเสื้อลูกกิฟล็อกสลักแหวนสุบครบต้องมีนะครับผมวาวผมหลบให้ตาม ตามสเปคของการไล่น้ำมงน้ำมันปาดเปิดตามการไล่ของน้ำมันเลยนะไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ อี แปดห้า หรือ เก้าหนึ่งเก้าห้า บอกได้นะครับผมแต่ส่วนมากตอนนี้จะเป็น อี ยี่สิบ กับ เก้าห้า แก๊สเก้าห้าเนี่ยเยอะนะครับผมแล้วแต่แล้วแต่ชอบแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ว่าเราไล่น้ำมันอะไรหาเติมน้ำมันอะไรง่ายนะอันนี้แล้วแต่เลยนะเพราะผมเซ็ตเบาฝาเรื่องคงแคมพวกนี้ให้เรียบร้อยตามสเปคอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยห้าเจ็ดเนี่ยใส่แข้งเดิมได้เลยไม่ต้องคว้านแข้งนะครับผมทั้ง เอ็ม เอ็กซ์ และปาวานนะบล็อกเครื่องตัวเก่านะใส่ได้เลยไม่ต้องคว้านแข้งนะครับผมปาตีนลูกหลบอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มีแคมตามสเปคสปริงวาล์วนอกแต่งคู่นอกคู่เดียวจบเลยก็เอาไปใส่ก็ อ่า เอาไปใส่ก็แหวนรองบาวาล์วไอเดียเสียใส่ใส่นะครับผมของเดิมเอาใส่นะครับแล้วเปลี่ยนซีลก้านวาล์วใหม่ทั้งไอเดียเสียทั้งคู่เลยนะทั้งคู่เลยนะครับผมหรือว่าใครที่สั่งฝาฝาปาวานของผมไปถ้าเป็นห้าเจ็ดเนี่ย ต้องใส่แหวนรองบาวาล์วทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะทั้งคู่ทั้งไอเดียเสียเลยนะครับผม ฝานี่ผมแต่งผมเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำให้เรียบร้อยไปโจ๊ะๆแน่นอนนะครับผมนะครับวาล์วเวอร์ไม่ต้องไปบดไปอะไรทั้งนั้นประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็ เรือนเรือนอ่ะต้องใช้ยี่สิบเก้านะครับถึงสามสิบ ยี่สิบเก้าและสามสิบแต่ส่วนมากผมจะใช้ยี่สิบเก้านะครับผมสามสิบก็ใช้ได้นะใครมีสามสิบแต่ว่ามันจะรอรอบนิดนึงนะครับผมแต่ว่าได้ถ้าเราน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับน้ำหนักเบาสี่สิบห้า ห้าสิบเนี่ยโอ้ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสบายอยู่แล้วนะเพราะมันเบา รถรถทั้งทั้งรถทั้งกลายเป็นว่าทั้งรถทั้งคนยิ่งเบาพอยิ่งเบามันยิ่งไปได้เรื่อยนะครับผมมันยิ่งแรง จี พี เอส ก็ยิ่งขึ้นไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็ แนวทางตรงนี้นะครับผมแล้วคอลีดคอลีดกับเป็นรองไฟเบอร์เนี่ยเขาคงขี้เกียจเอาของเดิมแต่งถ้าเป็นยี่สิบเก้าเนี่ยมินเมว่าจะขาดเลยอาจจะต้องพอกถ้าบางคนแต่งพื้นจนทะลุหามุมหามุมองศาไม่ได้แต่งทะลุเหมือนกันคอลีดเดิมอ่ะแต่ถามว่าใช้คอลีดเดิมได้ไหมถ้าเราเอองบผมน้อยผมแต่งคอลีดเดิมแล้วก็ พอกเอาพอกมาหาอุดเอาก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็ยังไม่จำเป็นนะ คอลีดกับแป้นไฟเบอร์เนี่ยนะครับผมแต่ว่า ถ้าถ้ามีงบก็แล้วแต่งบของเรานะครับผมทีนี้หัวฉีดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวของน้องนี่เขาไล่ไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ นะนี่ไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมผมไล่ ให้หัวฉีดไปแล้วว่าไล่สเปคยังไงนะประเก็นกระดาษก็ลงหนึ่งแผ่นนะประเก็นฝาทองแดงทากาวเอานะครับทีนี้มาเรื่องว่าอ่า ชุดนี้ที่จำเป็นมีอยู่อีกสองอย่างหลักๆก็คือแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์นี่จำเป็นนักแลนะครับไม่นั่นเอาไม่อยู่ลื่น ลื่นแน่นอนเอาไม่อยู่นะครับไม่นั่นลื่น เพราะลูกขนาดกำลังอัดขนาดนี้นะครับผมลื่นแน่นอนนะครับผมเอาเอาไม่อยู่กับรอบเครื่องนะครับผมต้องมีแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์แต่งด้วยนะถ้า อาจจะสั่งก็อุดหนุนผมได้นะครับผมจะสั่งเพิ่มนะแล้วก็ปั๊มติ๊กจำเป็นนะครับอย่าลืมเลยปั๊มติ๊กนี่ตัวตัว ตัวเด็ดเลยนะครับผมบอกเลยว่าปั๊มติ๊กต้องมีเหมือนน้องชุดนู้นเขามีปั๊มติ๊ก แต่เขาไม่มีเรือนอันน้องของนู้นก็ครบเหมือนกันนะขาดแค่แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์แล้วก็เรือนเขาอาจจะมีเรือนยี่สิบเก้าหรือสามสิบถ้าน้องมีก็ใช้ตามนั้นนะใช้ตามนั้นได้เลยจะเป็นเรือนสร้างเรือนอะไรก็ได้เป็นยี่สิบเก้า สามสิบอ่ะเออใช้ได้นะครับผมหรือเรือน ซี บี อาร์ ก็ใช้ได้ ซี บี อาร์ ปากเดิมก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าชุดนู้นอ่ะ ชุดนู้นนะถ้าน้องฟังอยู่นะถ้าน้องมีเรือน ซี บี อาร์ เดิมๆอ่ะ ให้น้องไล่แก๊สแก๊สเก้าห้านะของชุดน้องอ่ะไล่แก๊สเก้าห้าแต่ถ้าน้องอ่ามี เรือนยี่สิบเก้ามิลของปาวาน น้องก็ใช้ อี สิบ ได้เพราะหัวฉีดพี่ test เผื่อไว้แล้วนะครับผมให้ยืดหยุ่นได้สองชุดนี้นะแล้วระยะวาล์ว ไอ ดี เอเสียทั้งคู่เนี่ยตั้งไว้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก ทั้ง ไอ ดี เอเสียหรือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้ง ไอ ดี เอเสียแล้วมีข้อแตกต่างถามว่าแตกต่างกันยังไงถามมันยังไงถ้า ศูนย์จุดศูนย์หก ทั้ง ไอ ดี เอเสียเนี่ยคลายเร็วมาเร็วคลายเร็ว ถ้าเราเน้นไว้ว่าเราน้ำหนักเยอะ เน้นมาเร็วคลายเร็วแต่ว่าถ้า ศูนย์จุดศูนย์แปด เนี่ยมันจะคลายตัวช้านะครับ overlap เนี่ยคลายตัวช้านะครับผมจุดระเบิดมาช้าแต่มันมีกำลังอ่ะเป็นรถมีกำลังอ่ะไม่ใช่รถรอบอ่ะเออ นะครับกำลังมันจะดีนะครับกำลังจะดี อ่าสำหรับคน สำหรับคนที่ว่าเบาๆยัดกำลังไปได้เลยนะครับแต่สำหรับคนน้ำหนักเยอะๆเนี่ยให้คลายตัวเร็วไม่นั้นเดี๋ยว อบอวนอยู่ในห้องเผาไหม้เดี๋ยวความร้อนอุณหภูมิความร้อนขึ้นนะครับผมแล้วก็แนะนำนะครับผมสองชุดเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ แล้วควรควรที่จะ remap ด้วยรอบ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย ฟาดว่าวช่วงฟาดว่าวเนี่ยห้ามเกิน หนึ่งหมื่นแปดร้อย กำลังสวยกำลังสวยเชื่อผมแล้วก็ ผมจะบอกงี้ว่าทำไมแนะนำว่าให้ remap เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยนะครับผมน้ำมัน E ยี่สิบเนี่ยมันมีปัญหาแล้วตอนนี้อุณหภูมิความร้อนหรือว่าอะไรมันอากาศบ้านเรามันร้อนร้อนผิดปกติเลย แนะนำว่า remap เก็บอาการรถด้วย แล้วจะแรง เพราะว่า อ่าน้องๆที่ สั่งไปเนี่ยชุดแบบเนี้ยเมื่อ ประมาณเขาเพิ่งมารีวิวนะ ประมาณ สองวันที่แล้วอ่ะพวกเนี้ยชุดที่ได้ไปอ่ะ ผมบอกว่าอ่า ต้องไปเก็บอาการไปเก็บอาการรถโดยการ remap ด้วยรถจะแรง จี พี เอส ก็จะแรงกว่านี้นะครับ ก็วิ่ง จี พี เอส ตามทะลุตามที่ผมบอกมาเลย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวกแบบสบาย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บวกแบบสบายนะครับ บางคนประกอบมีทรงหน่อย มีรถมีทรง ลงล้อลงขอบมีทรง หน่อย จี พี เอส ทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บวกเลยนะครับผมแบบขึ้นง่ายๆเลยนะ เพราะว่า รถเขามีทรงมาแล้วนะครับ และเขาไล่รถเป็น ถ้าเราไล่รถไม่เป็น จี พี เอส อ่ะอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อยู่แล้วนะครับผมอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เนี่ยผมพูดในลักษณะว่าว่าเราประกอบแบบ แค่รถเดิมเป็นยังไล่ไม่ค่อยถูกอ่ะยังไล่สเตอร์ไม่ค่อยถูกหาจุดไม่ค่อยถูกอ่ะยังไง จี พี เอส ก็ต้องมานะครับ มันทะลุอยู่แล้วร้อย ร้อยห้าสิบสอง บวกมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของสองชุดนี้นะครับผมทีนี้มาเรื่องสเตอร์นะครับผม อ่ามันมีอยู่สองเบอร์สเตอร์หน้าเนี่ยนะครับผมถ้าเราเป็นคนที่ว่าชอบรถที่รอบเกียร์ต่อเกียร์แล้วก็ยึดหน้าสิบสี่แต่ถ้าเราชอบเป็นรถที่ว่าจัดจ้าน เกียร์ต่อเกียร์มาเร็วก็สิบสามไว้นะครับสเตอร์หลังยึดไว้เลยนะครับผมยี่สิบเจ็ดทั้งคู่เลยยี่สิบเจ็ดหรือว่าเราอยากดูเพื่อ run-in รถก็ยึดสเตอร์หลังสิบสี่ ยี่สิบแปดไว้ก่อนเพื่ออะไรนะครับเพื่อ run-in ทำไมถึงต้องสเตอร์สิบสี่ ยี่สิบแปดเพราะมันสเตอร์มันยังเต็มเร็วรถมันยังเหลือยังไปได้อีกถ้าเราโหนสเตอร์หลังไปยี่สิบหก ยี่สิบห้าเลยมันเนี้ย เดี๋ยวรถมันมันมันหมอรถมันมันเหี่ยวอ่ะพอมันเหี่ยว มันอาจจะทำให้เครื่องยนต์นี่ทำงานอย่างไม่ไม่ได้อ่านดิทำให้เครื่องยนต์นี่ทำงานหนักอุณหภูมิความร้อนยิ่งสะสมเพราะว่าเสื้อลูกมันฟิตอยู่แล้วของมันใหม่อยู่ใช่ไหมมันอาจจะทำให้ ลูกเบรกลูกติดได้ ทันทีเลยพอเข้าใจปะเพราะเราไปโหนสเตอร์เล็กเกินไปไง นะครับให้ยึดสิบสี่ ยี่สิบแปดดูทรงรถไว้ก่อนนะครับเพื่อ run-in เสื้อลูกเพราะว่าเนี่ยเหมือนเสื้อลูกเดี๋ยวผมเอานิ้วนิ้วกดให้ดูนะเออว่างๆเดี๋ยวผมทำวิดีโอให้ดู ที่เขาบอกว่ามีปัญหาตอนนี้ว่าเอ้ยชักยืดเกินนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้พอร้อนเครื่องชักยืดอ่อนพอเอาน้ำแข็งพอเครื่องเย็นชักมาปกติเป็นเรื่องปกติถ้าคนทำรถแต่งรถ แข่งรถอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องปกติที่มันยืดได้อ่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าบางคนรู้แต่ไม่ยอมรับเพราะว่าชอบอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่ยอมรับว่าเฮ้ยมันยืดโกงโกงชักโกงอะไรจริงๆมันมันมันมีผลนะมันมีผลนะเหมือนไม่ง่ายเลยผมแค่หลบวาล์วเนี่ยไอเดียเสียเนี่ยผมกดนะอ่านี่เขย่าได้นี่มือดันไปง่ายๆว่ะ พอตอนที่ผมหลบวาล์วเสร็จผมเอายัดเข้าไปในเสื้อนี่กดเลยกึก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 แทบจะไม่ไปเลยแทบฝืดแบบแบบเนี้ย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 กดไม่ค่อยจะไปแต่นี่ดูดิเบาเบาเนี่ยเบาลื่นนุ่มๆนั่นอย่างที่ผมบอกว่า บางทีก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเป็นความจริง เพราะว่าอุณหภูมิพวกนี้ความร้อนมันจะขยายตัวนะครับ นั่นแหละคือการการ run-in เพราะว่าน้องมีน้องคนหนึ่งเขาถ่ายวิดีโอมาให้ไม่ใช่หลายคนเยอะมากถ่ายวิดีโอมาว่าพี่ผมทำตามที่ผมบอกเลยเอาใส่ใส่น้ำจี้ที่เสื้อที่ฝาแล้วก็ เบิ้ล slow เล่นเออนั่นเออผมเห็นแล้วผมเขาถ่ายวิดีโอมาให้ดูผม run-in เสียงดีมากเลยครับพี่ติดมือมากอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมไปลอง test ดูแล้วก็ส่งส่ง จี พี เอส มาให้ดูว่าวิ่งได้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยผมก็ยิ้มตามเพราะว่าเออน้องมันฉลาดทำตามที่ผมบอกเพราะว่ามันเป็นทางลัดของเราไงนะครับผมบางคนขี้เกียจรอแบบเออต้องมา run-in สามวันห้าวันร้อยกิโลอะไรแบบเนี้ยก็ทำตามที่ผมบอกนะครับผมแต่ว่ารถก็อย่าเพิ่งไปซัดมากเพราะว่าเสื้อลุ่มมันฟิตและอุณหภูมิความร้อนต่อให้น้ำมันพืชเครื่องแพงอะลูกเบรกลูกติดหมดให้เป็นลูกฟอสเสื้อเซรามิกก็ติดผมทำมาหมดแล้วพวกรถวันนี้นะครับติดหมดนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่การใส่ใจด้วยมันนะครับผมก็ประมาณตามนี้เดี๋ยวผมเตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวมีหลายๆชุดเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวทำวิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับผมไปแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดหัวใจด้วยนะครับผม ชุดนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะแนะนำว่าแต่งรถแต่งตามงบของเรานะครับผมอย่าเอา ทุกอย่าง เหมือนเรามีตังค์แค่เท่านี้แล้วเราจะเอาแบบ ของเยอะๆมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าของยิ่งเยอะราคามันก็ยิ่งสูงตามราคาของนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันไม่มีหรอกของถูกๆแล้วก็แรงแล้วก็แบบมีประสิทธิภาพไม่นั้นเขาไม่ผลิตของแพงมาแล้วครับผมเชื่อผมว่าอยากซื้อความสำเร็จก็จัดมาโจ๊ะๆวัยรุ่นไปแล้ว